สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาขุดอีโปมเด้อค่ะเด้อ เห็ดบ่มี
สวัสดีครับ
มื้ออื่นมื้อฮื้อก็วันพระพอแฮง เห็ดคือบ่ออก บ่สมฮ้อนสมฟ้าลาย 2-3 มื้อ ขุดอีโปมนี่แหละ ก็เบิ่งติล่ะ ย่างเบิดป่า นี่เห็ดข้าวแป้งสองดอก ขุดอีโปมมาล่ะ ถือเสียมผู้ละอันว่าสิมางัดเห็ดปวก นี่แหละปีที่แล้วนี่ เฮามาขุดอีโปม ขุดไปขุดมานี่แหละ เฮาก็หมานเห็ดปวก
หาเอาแนวมันเป็นตาได้นี่ล่ะ
แล้วแลงแล้วง่าย อันใดเป็นตาได้แล้วแลงแล้วง่าย
ใส่ละ
หมกใส่หน่อไม้
โอ้
ผักติ้วแตกยอดงามเนาะ
แม่น ผักติ้วนั่น
โอ้ ได้ต้นจังสีไปปลูกเลยนะ นี่จะมาเสีย
ดีแล้ว
เป็นตัวหยัง
เห็นแล้วครับ ตัวนี้ออกปีก
ที่เขากลนมาก็ออกปีกหลายตัวเลย ตัวผู้ แล้วพ่อมันเริ่มฮ้องแล้ว โอ้ย เงามับเลย มาละ นั่นล่ะ ตัวนี้ก็ออกปีก แล้วพ่อมันเริ่มฮ้อง นั่น นั่น อุ้ย ผู้คือกัน
ไว้ก็อ้อมข้างอ้อมแอวอยู่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็มึงรถพุ่มไม้ แม่นครับ หาเลือกหม่องใดมันขุดง่ายๆ เอา จังซี้
แป้วก่อนละหาขึ้นแป้ว แป้วบ่มี เสียมงัดเห็ดปวก โอ้ย เป็นหากใหม่ หากคอย จังสีว่า จังสีว่า
นี่แหละคืออุปสรรค
นั่น ตัวนี้บ่ออกปีก ตัวนี้จูน เขาเอิ้นว่าจิโปมจูน ว้าย โปมจูน ตัวน้อยอยู่ นี่คือน้ำหากใหม่ เดี๋ยวลงไปนะโคกปวกเด้อ นี่ผูข้างแม่
จิโปม จิโปม
อันนี้ผูข้างแม่ว่าซั่นดอก
โอ้
ผู
ผูครับ
เออน่ะ
มีอยู่บ่ คือว่าหูมันสวนกันอยู่
มันสวนกันจะมันมาอยู่น้ำกันจะมัน คนละอัน
เฮ้ย แต่ว่าก็จีโป่มก็บ่ได้ลงฮอดกลางเงาดอกพี่น้องเพิ่นก็เลาะอยู่แถวนี้ล่ะแต่ว่ายามเฮาซอเอานั้นหากไม้ เลยซอหาหูเพิ่นยาก นะเห็นว่าสรุปแล้วก็สิได้ถมซื่อๆเดะนี่ ชื่อ
แล้วเสียมไงมาล่ะ เสียมไงจะมันอัน สะใจดิ โอ้ มาสิจ้ะ ของขาวๆอีกแล้ว แสบมัน อุ้ย ถอยถอย อย่างตีตากล่องวังหนึ่ง
โอ้ยเอาเลยตามบายตามบาย
อย่างตีกล่อง
บ่ว่ากัน
ก็เลยบ่ตบ ก็เลยบ่คูบ หยัง
ต้นสาคูต้นเดียวนี่ แม่นบ่
บ่ฮู้
มันสาคูบ่ อันที่เพิ่นคาเขียวนะ
บ่แม่นมันสาคูบ่แม่นจังซี่ โอ้ยหวานหอม
นะ ยาดินี่
ก็ยาดีน้ำต้นเจ้าแน่
ยาดิพี่น้องฮู้จักบ่ว่าเป็นหวานนี่หยัง
หวานอันนี้
ให้มึงลักษณะใบ
ตุ๊ดแตกตุ๊ดแตน
นี่
อัน ป่าเพิ่นว่าคาขาวเพิ่นอิหยังนี่แหละ
นะ
ป่าสำรวย
นี่
มันเป็นสมุนไพรที่อยู่ใน เอามาอบแหมใส่
เอาปลูกอ๋อ อบสมุนไพร
แม่น
อบไอน้ำ
มีส่วนผสมนำ นั่นแหละ ใส่พูด
โอ้ย มันหล่นจนหล่นจนคือเก่าล่ะพี่น้อง
อุ้ยเดี๋ยวนั้นเกือบ
มองได้ดินล้วนโตเพิ่นเป็นตาใหญ่ไว้อยู่อุ้ยอันนี้ก็ใหญ่แล้วนี่
ไม่เร็ว
เอาโถ คุยได้ คุยพี่ดิ
ใส่ขวย
คุยพี่พี่อึดดิ
อ่ะ
เว้
ก้อนหิน ยังบ่นอ โอ้เสียม
วัชพืชครับอันนี้
คัดม่อน โอ้ในบักขามก็เอาเขาไปกิน
ว่าตัว
นี่ตัวนี้ใหญ่ บ้านว่าสีเก็บเอาเลยโหลด น่ะ นั่น นี่ ไง เดี๋ยวมาพี่ โอ้ เดี๋ยวหาขวยลบคืน มันโตสิไงซ้ำขวยบ่
โว้ยจีโปมตัวนี้ใหญ่ซ้ำขวยก็
อ้าวไปหู้ใดล่ะ
ไปหู้พุ่นพี่แล้ว กลับมาหมู่เก่า
หูแก้วติ
มันก็บ่อยู่
โอ้แก้วเปิด
ผมเนี่ย คาดว่าถือแล้วล่ะ เห็นบ่พี่น้อง
แม่นบ่เยอะอีโปมนี่แม่จะได้จัง
ไปสิขวยจีโปมตัวงัวบ่ขุดขวยดิ
โปมก็หูตัวจิกลิกตัวจกหลอก
เอาถม เฮ้ยขีดมึงโหลดแต่จีโปมกับตัว
โอ้ย สองขวย
ตัวนี้ได้อยู่ดอก
อุ้ยนั่น อุ้ยอีหยังเหรอเป็นคือสีเงาๆขวดเข้าไปเลย
ฮะ
เออ อีปู
ภาวนาให้เป็นจีโปมครับเฮ้ยจีโปมมาคักเนี่ย
โปมเมีย นี่
นี่
ออกใหม่
เนี่ย
ไอ้ เห็นเหงื่อเลย ใส่ ใส่เยอะ
หูพุ่นมันก็นะ
ใส่ โอ้ยพี่ดีนั่นโอ้ยอยู่บ่งนี้นี่เอง ตื่นตื่น น่ะฝอยหลายสั่ง เสียงนกเสียงนกเสียงกาเสียงกะเลงบีก เสียงหยังเกาะกะละเวกบ่เสียงกะเลงบีก
เอาถือเบิดนั่นล่ะ
ถูกนะถูกทุกข้ององูถูกทุกข้อติ
แม่นงองูครับ
ล่ะมันตื่นตื่นบ่หูซ้ำพุดอันนี้มันไหลลงมาจากแป้ว
ผมคาถ่ายนกอยู่
มันก็ควยข้างทางเลย ตัวใหญ่บ่ข้างทาง โจะโจะ อุ้ย
สิโตบ่ค่อยต้น
เต้นปั้นดิสโกเทคเอาโลด
มองได้ดินล้วนนี่พี่น้อง ถ้าดินล้วนๆนี่จิโปมสิโตต้องใหญ่ไว้
พวกไง
มันแล้วนี่มันหยัง
อิหยังมันอีโปม
เครือมัน
ท้องขาวๆ เห็นแต่ขา ขาว ตัวเอาน่ะ
ฮอดแล้ว
เว้ยตัวนี้ตัวหน่อยเว้ย
บ่เอาดอก อ่ะโอเค
หืม โอ้เหม็นหำ
โอ้เรียงกันเลยครับ
ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่
แม่นไปเลยเดี๋ยวผมไล่ถมทั้งคน
นี่คือจังบ่มีคนสนใจหญ้าลีแพ ตาทวนแล้วก็ บ่กิน เราว่าแล้ว
โอ้ก็มันมีอยู่ทุกหม่องแล้วเนาะ
เราเอาไปปลูกแม่น ระวังหูนี่ก็หูนั่น มันเป็นหูใด
หูในหูเลิกพุ่นแล้ว
โอ้นี่สองโตสองขวยติดกัน
น่ารุ่นกว่ากัน หูนอกเอาไว้ก่อนพี่น้อง
ขวย ขวยนั่นมา ซักลงนี่ขวยนี่ไปเข้าใน
เด้โต
หน้าตาดีแท้ คนกุนยังท่านเห็นอยู่ เห็นหากใหม่ก็ว่านี่ขาอีปูมที่เนาะ ว่าแต่สิบ่มาตัวนี้
นั่น เอาต่อกันเลยล่ะมัน นี่พอได้หมกครับ เต็มขวดนี่หันได้หมกอยู่ วาง20หมกละ
มื้อนั้นก็เน้นๆแต่อีโปมาโพดนั่น นั่น โอ้
เออ ตัวนี้ไหม
นี่หนอบ่ย่างไปเบิ่งหน่อไม้หน่อไม้หวกไหม
บ่ครับ
มันออกเดือนใด ดินสุ่มจนว่าคือยังบ่ทันออก ออกเป็นยามอีหลีเนาะ กินคือเห็ดบวก อิหยังอ่ะ นี่
จิโปม
บ่แม่น พูน
นึกมันจุดประทัดไล่นกตัวนั้น
จังไดจัง เอ้ย คักเลย เห็นหุงบ่ล่ะแดดมันเหลื่อมเหลื่อม เนี่ยมัวทะยุมดักเลย นี่
เออตัวบักยางไง
อุ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง เออ
ก็สิมกนี่เพราะว่ากินได้เบิดเฮือนคันป่นนี่ก็กินได้แต่หมู่เฮา
แม่น
มันได้เพิ่มปริมาณได้กินได้หลายเวลานำ
มันแท้ขัวเด้อ
โอ้ย
ขัวกับทอด
อ๋อกินหลินบ่แล้วเขาเด้
อันนั้นแซ่บโพดครับอุ้ยแล้วเขาเด้
มันได้กินหลินแล้วมัน
โอ้ย ขัวกับทอดก็สุดยอดแล้วครับแต่ว่าคือว่านั่นล่ะพี่น้อง มันก็มีแต่ตอนจีโปมแหม มันมีแนวอื่นนำนะ
เตื้อง โอ้ ว่าแต่
หันหมกหันแกงนี่มันก็มีแนวอื่นเมียดใส่น้ำมันก็เพิ่มปริมาณได้อีก โอ้ยเลิกปานนี้บ่แม่นดอกนั่น
แม่นก็คุยโปมคักๆเห็นแล้วนะ โอ้
แม่นบ่แม่นนางพญาปวกสิ โอ้ยนี่นะหูเลิกๆนี่นะ
อืม อืม
อืม อืม อืม อืม
ว้า ออกปีบ แม่
เออ
ลองกันอยู่บ่
อันนี้50 50เพราะว่านี่แปลวขัง
โอ้อันนั้นขวยมด โอ้ สวยแล้วเนาะ ใบใหม่นี่ มันเปรี้ยวก่อน ขี้ดินทรายจังสี่ขุดง่ายคันขี้ดินทรายจังโพ่นทรายนะแล้วสาด
ขุดง่ายครับ
นั่นน่ะ หูหายยิ่งขุดยิ่งหูหาย
นี่ แบบนี้นี่ แม่นขี้ปมใหญ่ไว้พร้อม แต่นั่นทรายล้วนเนาะ
เทใส่คุ ให้เบิ่ง
ปาดไม่ปาดตัด ครับถูกต้อง พอ
โอ้ย เอาไปแกงหลาย
อย่างไรเลย อันนี้เอาไปกินเองครับ
ๆเนียน พอแล้วค่ะพี่น้องได้พอกินพออยากแล้วไปเฮือนแล้วลาไปก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปขุดจีโป่มหากินตามฤดูกาลเนาะหากินตามผืนตามศาสตร์เนาะค่ะพี่น้อง <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ